ต่อมทอนซิลของคนเรานะคะ โดยปกติเนี่ยจะเป็นลักษณะของเซลล์ต่อมน้ำเหลืองชนิดหนึ่งของร่างกายนะคะ โดยจะมีเม็ดเลือดขาวอยู่ภายในทำหน้าที่ในการดักจับเชื้อโรค แล้วก็กำจัดเชื้อโรคต่างๆ ที่เข้าสู่ทางช่องปากหรือว่าทางช่องจมูก เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อมทอนซิลของเราก็จะเป็นส่วนหนึ่งของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายค่ะ โดยปกติถ้าเกิดทอนซิลอักเสบอะค่ะ ปกติจะเกิดจากการติดเชื้อนะคะ โดยส่วนใหญ่จะมี 2 ชนิดก็คือไวรัสกับแบคทีเรีย อาการส่วนใหญ่ของผู้ป่วยทอนซิลอักเสบก็คือจะมีอาการเจ็บคอ บางคนอาจจะมีปวดร้าวไปที่หูได้ มีอาการกลืนลำบาก หรือมีไข้ร่วมด้วย ถ้าเกิดว่าสงสัยว่าทอนซิลเกิดจากเชื้อไวรัส อาจจะมีอาการอื่นๆของเชื้อไวรัสร่วมด้วย เช่น อาการคัดจมูก มีน้ำมูก หรือว่าอาการไอ ทอนซิลที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรีย จะมีอาการไข้สูงมากกว่าปกติ มีต่อมน้ำเหลืองที่คอโตได้ แล้วก็การตรวจร่างกายจะพบว่ามีจุดหนองที่ต่อมทอนซิลค่ะ โดยปกตินะคะ การรักษาต่อมทอนซิลอักเสบเนี่ย ทอนซิลอักเสบโดยทั่วไป ถ้าคนที่แข็งแรงปกติดีจะสามารถหายได้เองโดยที่ไม่ต้องใช้ยานะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ารับประทานยาเนี่ย โดยทั่วไปคุณหมอจะสั่งยาพวกกลุ่มรักษาตามอาการให้ เช่น ยาแก้เจ็บคอ ยาแก้อักเสบ หรือว่ายาลดไข้ค่ะ ซึ่งโดยส่วนใหญ่เชื้อไวรัสจะเป็นเชื้อที่พบบ่อยในการทำให้เกิดทอนซิลอักเสบติดเชื้อ ในกรณีที่คุณหมอเนี่ยสงสัยว่าเกิดจากเชื้อแบคทีเรีย จะมีการให้ยาปฏิชีวนะร่วมด้วย โดยปกติจะให้ยาปฏิชีวนะรักษาต่อมทอนซิลอักเสบประมาณ 7-10 วันค่ะ หรือในบางรายถ้าอาการเป็นหนักมาก เช่น มีไข้สูง เจ็บคอมากจนกินไม่ได้ เกิดภาวะขาดน้ำหรือว่าขาดสารอาหาร คนไข้กลุ่มนี้จำเป็นจะต้องแอดมิดนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลเพื่อให้น้ำเกลือและยาปฏิชีวนะทางหลอดเลือดค่ะ ในบางรายทอนซิลอักเสบเป็นมากจนกระทั่งติดเชื้อในกระแสเลือด อันนี้ก็ต้องเป็นข้อบ่งชี้ในการนอนโรงพยาบาลเช่นเดียวกัน หรือว่าในบางคนเนี่ยค่ะเป็นทอนซิลอักเสบแล้วเกิดเป็นลักษณะ ฝีกระเปาะฝีหนองอยู่ด้านข้างต่อมทอนซิล ต้องแอดมิดเพื่อนอนโรงพยาบาลและผ่าตัดระบายหนองร่วมด้วยค่ะ การที่ต่อมทอนซิลอักเสบเป็นๆหายๆจะทำให้การทำงานของต่อมทอนซิลลดลง รวมถึงจะเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรค เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มนี้หมอแนะนำให้ผ่าตัดต่อมทอนซิลออก ส่วนข้อบ่งชี้อื่นๆนอกเหนือจากการติดเชื้อนะคะ อาการที่ต่อมทอนซิลของบางรายเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่โตมากกว่าปกติ อาจจะทำให้เกิดการอุดกั้นของทางเดินหายใจ เกิดภาวะนอนกรนหรือว่าหยุดหายใจขณะหลับ อันนี้ก็เป็นข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดต่อมทอนซิลเช่นเดียวกันค่ะ การผ่าตัดต่อมทอนซิลนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะทำภายใต้การดมยาสลบ ผู้ป่วยเนี่ยจะนอนโรงพยาบาลสังเกตอาการอย่างน้อย1คืนหลังจากการผ่าตัดนะคะ การผ่าตัดจะเป็นการผ่าตัดผ่านช่องปากไม่มีแผลผ่าตัดภายนอก ใช้เวลาในการผ่าตัดไม่นานค่ะ แค่ประมาณครึ่งชั่วโมง หลังผ่าตัดสิ่งที่จะต้องระวังมากที่สุดก็คือภาวะเลือดออกหลังการผ่าตัดนะคะ สิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติตัวหลังการผ่าตัดต่อมทอนซิลเพื่อระวังไม่ให้เกิดเลือดออกหลังผ่าตัดก็คือจะต้องควบคุมอาหารนะคะ อาหารโดยปกติที่หมอจะแนะนำก็คืออาหารที่ไม่มีกาก หรือว่าไม่กรอบแข็งจนเกินไปทำให้ขูดบาดแผลบริเวณผ่าตัดต่อมทอนซิลค่ะ นอกเหนือจากนี้เนี่ยหลังผ่าตัดเกิดภาวะเจ็บคอมากทำให้กินลำบากในผู้ป่วยบางราย อาจจะกินลำบากจนเกิดภาวะขาดน้ำอาจจะจำเป็นต้องนอนโรงพยาบาลมากกว่าผู้ป่วยกลุ่มอื่นค่ะ ค่ะหลายๆคนนะคะจะกังวลว่าการผ่าตัดต่อมทอนซิลเนี่ยจะทำให้เรามีภูมิคุ้มกันที่ตกลงหรือเปล่า หรือว่าทำให้เราติดเชื้อง่ายขึ้นไหม อันนี้หมอขอบอกเลยนะคะว่ามันไม่เป็นความจริง เพราะว่าต่อมทอนซิลเนี่ยมีบทบาทในการกำจัดเชื้อโรคแล้วก็มีบทบาทในการสร้างภูมิคุ้มกันได้ ถือว่าเป็นปริมาณที่น้อยเมื่อเทียบกับร่างกายเราทั้งร่างกายนะคะ การผ่าตัดต่อมทอนซิลออกไปแล้วเนี่ยเรายังมีระบบภูมิคุ้มกันส่วนอื่นของร่างกาย รวมถึงต่อมน้ำเหลืองต่างๆทำหน้าที่ทดแทนค่ะ หรือแม้แต่ในช่องปากเองเนี่ยเราก็ไม่ได้มีต่อมทอนซิลอันเดียวที่กำจัดเชื้อโรค เรามีเนื้อเยื่อน้ำเหลืองบริเวณอื่นในลำคอในโพรงจมูก รวมถึงที่โคนลิ้นในการทำหน้าที่นี้ทดแทนต่อมทอนซิลค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะว่าผ่าตัดต่อมทอนซิลเราจะอ่อนแอลง เรามีระบบภูมิคุ้มกันช่วยเหลือตรงนี้อยู่ค่ะ ค่ะภาวะทอนซิลอักเสบนะคะถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวของเราทุกคนนะคะเป็นโรคที่พบได้บ่อยทั้งในเด็กและในผู้ใหญ่ทีนี้เนี่ยถึงแม้ว่าทอนซิลอักเสบจะรักษาให้หายขาดได้ด้วยยานะคะแต่ในกรณีที่เรามีภาวะทอนซิลอักเสบเป็นๆหายๆบ่อยๆ1ปีเป็นหลายๆครั้งหมอแนะนำว่าให้พบแพทย์เพื่อรับคำปรึกษาว่าจำเป็นต้องผ่าตัดต่อมทอนซิลออกหรือเปล่านะคะการผ่าตัดต่อมทอนซิลเป็นการผ่าตัดที่ไม่ยากนะคะทำไม่นานไม่ได้น่ากลัวเหมือนเมื่อก่อนปัจจุบันเนี่ยเรามีเทคโนโลยีการผ่าตัดที่ทันสมัยสามารถห้ามเลือดในห้องผ่าตัดได้และฟื้นตัวค่อนข้างเร็วค่ะเพราะฉะนั้นใครที่สงสัยว่าตัวเองมีข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดต่อมทอนซิลหรือไม่แน่ใจหรือกังวลว่าการผ่าตัดจะส่งผลกระทบอะไรกับสุขภาพหรือเปล่าหมอแนะนำว่าให้พบแพทย์เฉพาะทางนะคะจะสามารถรับคำปรึกษาและข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดได้ค่ะ